สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางธัญญาพร มงคล ตำแหน่งครูโรงเรียนจอมจันทร์วิทยาคาร ผู้ขอเข้ารับการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC AWARDS ระดับชาติ ครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลที่เสนอขอ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ขอสรุปรายงานและผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้
ข้าพเจ้ามีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดีและยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม ดังนี้ การครองตน ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพครูอยู่เสมอ หมั่นศึกษาหาความรู้และนำมาพัฒนานักเรียนในชั้นเรียน มีความเมตตากรุณาโอบอ้อมอารีต่อบุคคลอื่น จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การครองคน ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมกับผู้ร่วมงานในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนและชุมชนอย่างเต็มที่ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้คำปรึกษาและดูแลนักเรียนอย่างดีที่สุด การครองงาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนเกิดความสำเร็จ ไม่เคยขาดงาน มีชั่วโมงสอนตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความสำเร็จในการพัฒนาตามแผนพัฒนาตนเอง มีผลงานวิจัยในชั้นเรียนที่สำเร็จและเผยแพร่แล้ว ด้วยความตั้งใจปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ จนส่งผลให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดรางวัล ครูสอนดีมีนวัตกรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองและเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ได้รับเชิญเป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เป็นวิทยากรร่วมการดำเนินการอบรมพัฒนาครูจัดการเรียนรู้คิดเลขเป็น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการวาดภาพระบายสีให้แก่นักเรียน โรงเรียนตาลชุมพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน จากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันต่างๆ ทั้งในระดับเขตพื้นที่และระดับกลุ่มโรงเรียน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์ผู้เรียนทั้งในชั้นเรียนของตนเองและชั้นเรียนอื่น พบว่า ยังมีนักเรียนที่มีปัญหาอ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้อยู่อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งหากนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ย่อมเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาตนเอง และส่งผลถึงการเรียนรู้ในวิชาอื่นๆ กระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาการอ่านการเขียน ว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาไปสู่การเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นของผู้เรียน ดังนั้น ข้าพเจ้าในฐานะครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จึงได้สร้างนวัตกรรม ชุดสื่อบัตรคำตัวอักษร 5 สี และแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ โดยกำหนดรหัสสี 5 สี สีดำแทนพยัญชนะต้น สีแดงแทนสระ สีเขียวแทนวรรณยุกต์ สีน้ำเงินแทนตัวสะกด และสีส้มแทนตัวการัน การใช้รหัสสีช่วยเพิ่มความสนใจของนักเรียน และเพื่อความทรงจำที่คงทนและยาวนาน ช่วยให้นักเรียนอ่านออกเสียงสะกดคำได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น
กอ กรอ อะกระ ดอ อิ งอ ดิง ดิไม้เอกดิ่ง กระดิ่ง
ชุดสื่อบัตรคำประกอบด้วยบัตรคำ3ชุด ได้แก่ 1. สื่อบัตรพยัญชนะ สระ ตัวสะกด วรรณยุกต์ และตัวการัน 2. สื่อบัตรคำมาตรากอกา รวม 28 สระ 3. สื่อบัตรคำตัวสะกด 8 มาตรา ได้แก่ มาตรากง กล กม เกย เกิว กก กด และกบ นอกจากนี้ยังได้ออกแบบและสร้างแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยจำนวน 5 เล่ม ได้แก่ 1. แบบฝึกทักษะการอ่านคำมาตรากอกา 2. แบบฝึกทักษะภาษาไทยเรื่องมาตราตัวสะกด 3. แบบฝึกทักษะภาษาไทยเรื่องสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูป 4. แบบฝึกทักษะภาษาไทยเรื่องคำควบกล้ำ 5. แบบฝึกทักษะภาษาไทยเรื่องอักษรนำ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ควบคู่กับการใช้นวัตกรรม ทำให้นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน หรือ Reading Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 สูงกว่าระดับประเทศ และสูงกว่าปีการศึกษา 2561 นวัตกรรมชุดนี้สามารถแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนได้ นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อ คิดเป็น100% ผลการปฏิบัติงานของนักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดในระดับดีขึ้นไป คิดเป็น90%มีการเผยแพร่นวัตกรรมให้แก่เพื่อนครูทั้งในโรงเรียนและต่างโรงเรียนที่มาศึกษาดูงาน เผยแพร่ต่อสาธารณชนผ่านเพจการศึกษา Facebook Fanpage ชื่อสื่อครูหมิว และ YouTube ช่องสื่อครูหมิว
ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และสามารถอ่านออกเขียนได้ทุกคน
อะนอ วันนออะนะปออะนอ กรรมวรรณกรรม สออะมอ คออะมะสออีนอสิงคออาคอคอไม่โทมะสัพพสิน
ข้าพเจ้านางธัญญาพรมงคล ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ